สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับครูบอม
วันนี้อุตส่าห์มาเยี่ยมมาเยี่ยมบ้านมาเรียกพี่กายแล้วกันนะคะ
อือฮึ ครับผมครับ
พี่กายพี่กายบอรู้มาว่าพี่กายทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินเรื่องของบ้านแล้วก็ที่ดิน
อ๋อครับ
ทีนี้พี่กายพอจะเล่าประวัติพี่กายคร่าวๆให้บอฟังได้ไหมคะพี่กายจบที่ไหนมาก่อนนะคะทำไมถึงแบบทำประเมิน
อ๋อ จริงๆแล้วเอ่อการทำประเมินเนี่ยมันเหมือนจับพลัดจับผลูมาได้ดีกว่าครับนี่ผมจบส่งออก
ค่ะ
จบส่งออกมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วก็มา ไม่ได้ทำในสายงานตัวเอง
อ๋อค่ะ
พอดีก็ได้เข้ามาในอยู่ในวงการประเมินเริ่มที่แรกเนี่ยก็ไปเป็นพนักงานก่อน อ่าฮะแล้วเราก็ฝึกฝนตัวเองก็โชคดีหน่อยตอนช่วงนั้นมีการฝึกอบรมแล้วก็มีการส่งพนักงานไปเรียนไปเรียนที่เมืองนอกกัน
อ๋อค่ะ
เรียนเกี่ยวกับด้านทาง Appraisal นะครับการประเมิน
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ไปเรียนอยู่ได้พักหนึ่งแล้วก็กลับมาทำ ก็ในหน้าที่การงานก็จนถึงวันนี้ ก็มีการสอบเลื่อนขั้นสำหรับเป็นผู้ประเมินชั้นวุฒิ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มาตั้งบริษัทเองตอนนี้ตอนนี้ผมทำอยู่ที่บริษัท
ค่ะ
Golden Land Appraisal จำกัด
ค่ะ
อ่าฮะครับ
ทั้งหมด Golden Land นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะพี่กาย
ถ้าของบริษัท Golden Land จริงๆเปิดมาปีนี้น่าปีที่เก้า
ปีที่เก้า
ปีที่เก้าครับ
แล้วประเมินเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะพอจะยกตัวอย่างสั้น
ในส่วนของประเมินเนี่ยก็จะมี จะแบ่งแบบเป็น soft loan เป็นลักษณะคือ housing บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์บ้านแฝดที่ดินว่างเปล่า
ๆค่ะ
จำนวนเล็กๆแล้วก็มีการพัฒนาหน่อย
ค่ะ
develop ไปก็เป็นโครงการจัดสรร
ค่ะ
ที่ดินสักสิบไร่ยี่สิบไร่แล้วก็มาพัฒนาเป็นทาวน์เฮาส์ร้อยหลังสองร้อยหลังบ้านเดี่ยวบ้านแฝด
ค่ะ
อ่า
แล้วสมมุติถ้าเกิดว่ามีที่ดิน
ครับ
แล้วเราอยากที่จะขายที่ดินเราต้องมีความรู้ด้านไหนบ้างคะแบบอยากจะขายที่ดินตัวนี้จังเลยอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าเราไม่มีความรู้เราก็ทำเหมือนเข้าไปลองในตลาดเข้าไปถามว่าที่ดินแถวนี้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ก็จะมันก็จะสืบกับราคาใกล้เคียงกับของเรา
ค่ะ
ที่บริเวณเดียวกันทำเลเดียวกันสภาพแวดล้อมไม่มีความต่างกันรูปร่างที่ดินเท่ากันราคาก็ควรจะไม่หนีกับราคา market เท่าไหร่ นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ report อยากได้มาตรฐานเราก็จ้างบริษัทประเมิน
อือหือ
บริษัทประเมินก็จะไปดูแลตรวจสอบตั้งแต่เอกสารสิทธิ์เข้าที่สำนักงานที่ดินไปตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ว่ามีจริงไหมเนื้อที่จริงไหมผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นไง
อ๋อค่ะแล้วถ้าในกรณีที่เราอยากจะซื้อซื้อที่ดิน
อ่าฮะครับ ครับ
เราก็อยากจะรู้ว่าที่ดินตรงเนี้ยมีมูลค่าเท่าไหร่แล้วลักษณะเป็นยังไงพอจะทำกำไรได้ไหมในอนาคตอันนี้ก็คือคือ สามารถที่จะปรึกษาได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ก็อันนี้เราเราเราพูดถึงเพจ VRLand เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าใครมีปัญหามีข้อสงสัยก็เราก็ add มาใช่ไหมครับก็ add มาแล้วก็มาถามเดี๋ยวผมจะตอบให้ว่าการซื้อที่ดินจะทำยังไงให้เกิดผลกำไร
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเบื้องต้นก่อนทุกคนต้องรู้ก่อนว่าซื้อมาต้องขายไปได้ที่มันมีราคาสูงกว่าถึงจะเรียกว่าผลต่างที่กำไรเพราะฉะนั้นเราต้องสืบกันก่อน
อืม
อ่าเราต้องลงตลาด อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกอะครับว่ามีที่แปลงหนึ่งเราก็ต้องไปดูว่า market แถวนั้นอ่ะเขาขายกันเท่าไหร่ถ้าคุณซื้อสูงกว่าตลาดมันไม่มีคำว่ากำไรก็จะขาดทุนไป
ค่ะ ก็คือเท่ากับว่าเพจ VRLand ของที่พี่พี่ที่พี่กายกำลังจะทำการโปรโมทอยู่เนี่ยก็จะคุยได้ทั้งเรื่องของ
ครับ อ่า
ใครจะมาฝากฝากขายสนใจอยากจะขายที่ดินสามารถฝากขายได้
ฝากขาย ตรวจสอบตำแหน่ง
แล้ว ตรวจสอบตำแหน่งได้
อ่าตรวจว่าตำแหน่งอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่ อันนี้เราก็จะยินดีรับเข้ามาตรวจให้แล้วก็ อ่าถ้ามีลูกค้าสนใจเราก็จะเป็นผู้ขายให้
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วมีอะไรแตกต่างจากเพจ อื่นๆที่เขามีรูปมาแปะมีป้ายไปติดตามเสาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่มันต่างจากนั้นไหมคะ
อืม คือคือถ้าทุกแปลงเนี่ยนะครับอ่าเจ้าของทรัพย์สินเข้ามาติดต่อเองเนี่ยเราก็จะส่งคนผู้สำรวจเนี่ยนะครับลงพื้นที่ทำการถ่ายทำทำอ่ามีการบินโดรนดูสภาพแวดล้อมเพื่อให้ผู้ขายเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ต้องเดินทางไปนะแต่เขาได้เห็นของจริงโดยจากอ่าภาพมุมสูงอ่าลักษณะแล้วเราก็ลงสืบราคาตลาดเพื่อไม่ให้ราคาเนี่ยสูงไปหรือต่ำเกินไป
อืม
ก็เป็นทั้งผลดีของผู้ซื้อและผู้ขาย
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วในส่วนของที่ที่บินตัวโดรนขึ้นไปเนี่ยค่ะสามารถที่จะมองเห็นตัวพื้นที่ตรงนั้นว่าเอ๊ะมันติด ติดมีบ่อน้ำไหมมีติดเป็นที่บอดไหมเป็นที่ที่แบบจริงๆแล้วขายได้จริงหรือเปล่าอาจจะเป็นที่ไม่มีโฉนดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมครับ อ๋อเอาเอาทีละประเด็นก่อน
ยังไงคะ ค่ะ
การบินโดรนเนี่ยก็คือเราจะมองถึงสภาพแวดสภาวะแวดล้อมของทรัพย์สิน การติดเนี่ยติดซ้ายติดตะวันออกติดภาคตะวันตกติดเหนือติดใต้ติดอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วเราก็จะเข้าไปที่สำนักงานที่ดินเพื่อไปตรวจสอบว่าทางที่คุณใช้อยู่เนี่ยเป็นทางสาธารณะไหมทางส่วนบุคคลไหม
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีการจดพระราชจำยอมไหมเราก็จะบอกรายละเอียดกับผู้ขายเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในในการซื้อขายกันถ้าแต่ถ้าเราปิดบัง
อืม อืม
เอ้ยเราอยากจะขายที่อย่างเดียวเลยราคาเราเราไม่สนว่าเอ่อเมื่อคุณได้ที่ไปแล้วราคา มีความสูงต่ำยังไงอ่ะเราก็ปล่อยแต่ไม่ใช่เพจ VRLand เนี่ยเราต้องดูก่อนว่า ทรัพย์สินเนี่ย มีการเข้าออกได้จริง อ่าซื้อไปแล้วใช้ประโยชน์ได้จริงราคามีความเหมาะสมต่อ
อืม อืม
อ่าทำการซื้อขาย เพราะฉะนั้นเราจะตรวจให้หมดเลย
อืม
นะครับ
ก็เท่ากับว่าประโยชน์ที่ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายจะได้รับเนี่ยก็จะได้ข้อมูลจริงรู้พื้นที่จริงแล้วก็ราคาราคาที่สมเหตุสมผล
อ่าครับ ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ อือฮึ
อืมเป็นความรู้มากเลยนะคะพี่
น่า ลองลอง add กันเข้ามาแล้วลองลองมาเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้ครับในส่วนที่คุณไม่รู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ
ได้
ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่กายค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณครับ